ตอนนี้คณะสงฆ์ก็กำลังจะขึ้น ถ้ำสัตบันซึ่งเป็นสถานที่ ทำสังคายนา ตอนนี้กำลังอยู่ที่ตะโปธาราม บ่อน้ำร้อน ที่ครั้งสมัยพุทธกาลก็ ถือว่าเป็นวัดวัดหนึ่งนะเดี๋ยวจะได้พาท่านชมสถานที่ไปเรื่อยๆนะตามลำดับ อันนี้เขากำลังจะมาอาบน้ำตอนเช้าที่ตะโปธาราม ที่ตะโปธารามเนี่ยเป็นบ่อน้ำที่ เชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของชาวฮินดูนะ และนี่ก็มีการไหว้สักการะ ของ พระอาจารย์ทองพันธ์ นี่ดูจะวุ่นวายแต่ว่าก็ กราบไหว้สักการะด้วยความเคารพของเขา พระเจ้าก็กำลังขึ้นมา ข้างในเขาเป็นที่อาบน้ำกันพระสงฆ์ไปดูไม่ได้ อะ
ครับที่ พระโพธารามก็จะเป็นแบ่ง ชนชั้นวรรณะนะครับที่ อาบน้ำ แต่ละชั้นแต่ละชั้นลงไป อันนี้เป็นทางขึ้น ทำสัตบัญญคูหา ก็ต้องใช้เวลา นะครับการขึ้นเขา ต้องค่อยๆขึ้นนะครับ ประมาณสองโลสามโล
เล่นจาน
แจ้งเลยนะครับ
เล่นสวัสดีค่ะ เล่นจาน
ท่านผู้เฒ่าขึ้นเมื่อไรก็ ไม่ต้องให้ขึ้นด้วย
เล่นสวัสดีค่ะ
ขึ้นมาก็จะ มองเห็น เมืองราชคฤห์ ในมุมกว้างนะครับ ก็เห็นธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะ ของเมืองราชคฤห์
จะบาพ่อก็เออปูจังแกสุปูจังแกสุนากับป้ามุสุนะไอ้อย่างที่เราปูกว้างแล้วก็เอเราก็ทำเนาะนะยาดีเราเกพวกลองจอด
โอ้ ปูเปา
สบายเลยเนี่ย
เมื่อยปะ
ในหมอปอนสาย ในหมอปีสาย ข้าพวกอีกต่อเต่ายอเนาะข้าดูก็ก็เลยปุยเต่ายอ โตเจกินโยละกินในที่หวยในโบเต่ายอ ในไปต้องกับจิงเราปุยเลยเต่ายอเนาะเคยเต่ายอดังบูก็มาสิดาพายเนาะเต่ายอน้อยเคยก็ข้าดูโตเจโมเต่าฮเวเต่าสมาละโปลยก็เกี่ยวแหวกก็แล้วอันโนยินน่ะกูตีเต่ายอน้อยเคย นะอาจารย์ที่เตายอดาบูก็ตีแต่ละแวบบอดมาแวก็แกรอสอกะ นะแต่เปียบอยมากะโมตชื่อตัวดีมือ จอดนะ นะบอยนำตัวเดี๋ยวเผา ไอ้เนี่ยห้องกับกิ้วบอกเลยเนี่ยนะบอยดาวเนี่ยเอาดีแกนะอาจารย์ก้าวเลยกิ้วบอยแล้วก็เอ้ห้องก็เก่าแล้วเตายอเนี่ย ปุยนก็ห้องก็tôi thì con với pa cả nên lên tôi thìปุยแต่เตายอกันในหมดสัก นะบ้าก็ก็ห้องก็จอดปุยแต่ปุยเตายอหมดสัก นะจอดปุยว่างตามลงน้องปุยแต่ปุยเตาตาเตาตอนนายอนะนี่ก็ตามก็แกนะ
ครับก็เป็น บรรยากาศตรงนี้เป็น ที่พักพักเหนื่อยก่อนนะครับ
จอด
ก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่า
ไว้กลางเลย โอ้
มันสูง
โอนจอดกลางเลยโอ้ยไอ้เนี่ยนะไอ้เนี่ยห้องก็จอดเลยปุยเตายอเลย
ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนถึงที่ พระ มหากัสสปะเถระได้ทำปฐมสังคายนา เป็นที่รอ พระอานนท์ รูปสุดท้าย ในการทำความเพียรนะเพื่อที่จะให้เข้าถึงธรรม ได้มา <coughs> ได้ร่วมสังคายนาครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้รับฟัง ท่านพระอาจารย์
วิกราบุตรไหนนอเราเสียวิกาลาบุตรเนี่ยวิกราบุตรยอบุตร โอ้บุตรเราก็ได้ปอกปอกมัวกันนี้โมนะโม ปุย
เดี๋ยวแป๊บนึง คุณยายอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคุณยาย คุณยายจ๋า คุณยายอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ใจเย็นๆเพราะว่าเคยเป็นลมมาหลายรายแล้ว
เจ้า不谢了那些个
คุณยายอย่าเพิ่งรีบร้อนค่อยๆช้าๆเดี๋ยวให้พระขึ้นไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ นะ
บัตรว่าปฏิสาร มัวเตากับเว มัวกับมัว เวเนโอนเวเนโอนยังหมดยอโอน ยอปะเกโอนหมด โอนอาชีพ นะแบงซ้อกับบุบะ โอนอาชีพปัจจุบันนี้บางเต้แห่นะโมโมโอนมาติ ยอโอนเจโนตาเนี่ยพูดตามไป
อ่าบูชานะครับ ถ้าพักมีแรงแล้วก็กราบนิมนต์นะครับค่อยๆทยอยขึ้นนะครับ
ยอก็ฮอดในกระบอก อันนี้เชี่ยเนาะบนเช่นนอบลอเลยอันน่าเชี่ยสะพายไว้
พักมีแรงแล้วก็ทยอยขึ้นเลยนะครับ
น่าเชี่ยหูสะพายไว้กลาง
ถ่ายรูปเก็บภาพให้เล็กน้อยนะครับ
เออหูสะพายไว้กลางแดงบน
เมื่อเสร็จภารกิจแล้วกราบกราบนิมนต์นะครับทยอยขึ้นเลยนะครับ
เดี๋ยวพระบาทเรา แดนปรินิพพาน
ต่อนะไอ้เนี่ยเดี๋ยวโยระปวยโอนหันนาเชี่ยโนตีแกโมตาพอเด็กละออกยอปุยเดโอนจีนะ ปุยเนเดโอนงโมนะ บ้าฮามะเกกะโมรอฮามะเกตีแกนะรอโอนลองกรองเกตี เยียว
เมืองกุสินารา
จุยจุย โอ้ยจุยก็เปล่าดิ โอนนาเชี่ยปุย
อ่าก็อนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะเดี๋ยวค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆได้มีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งธรรมเนาะ